มาต่อกันที่ True Vision Update นะครับมีข่าวดีๆจาก
ครับ
True Vision มาฝากกันนะครับ กับโครงการ True Corporation นะครับ ร่วมปลูกป่า เฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ครับ เพื่อสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และเนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษา หน่วยงานราชการร่วมกับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน จัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ เจ้าฟ้านักอนุรักษ์ ด้วยการปลูกต้นไม้เพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ปีพศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้แนวคิดรวมพลังพลิกฟื้นผืนป่าครับ
ป่าไม้มั่นคงนะครับประชาชนมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับโดยมีคุณสุภชัยเจียรวนนท์นะครับ กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนพร้อมด้วยศิลปิน True เอ เอฟ สิบเอ็ด นะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเอมน้องภูมิน้องปูนและก็น้องหมวยลี่นะครับและก็ประชาชนในพื้นที่จำนวน สองพัน คนเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแควระบมและป่าศรียัดนะครับตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ตอนนี้พื้นที่ป่าของประเทศไทยเนี่ยเหลืออยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศ หรือ หนึ่งร้อยสอง ล้านไร่ เรามีนโยบายป่าไม้แห่งชาติให้ปลูกให้ครบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศ หรือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านไร่ ซึ่งก็เรายังขาดอยู่อีกประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ล้านไร่เศษนะครับ เราก็มีโครงการที่จะดำเนินการทั้งในส่วนของการปลูกฟื้นฟูธรรมชาติภาครัฐ แล้วก็มีการดำเนินการในเขตพื้นที่ที่เป็นภาคเอกชน ก็คือไปปลูกเสริมขอความร่วมมือกันในการทำงาน สำหรับการที่จะร่วมมือกันนะครับในการที่จะทำให้พื้นที่สีเขียวของประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็ต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ มาช่วยกันนะครับในการเพิ่มที่สีเขียว ปลูกต้นไม้คนละต้นนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นไม้เหล่านี้เจริญเติบโตเป็นพันไม้ใหญ่ เป็นพื้นที่สีเขียว เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทุกคน แต่ที่สำคัญก็เป็นประโยชน์กับตัวท่านเองและประเทศชาติครับ
และนอกจากนั้นนะครับทาง True Corporation ยังได้พัฒนาแอปพลิเคชัน WeGrow นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมและก็เปิดโอกาสให้ประชาชน ได้มีส่วนร่วมกับโครงการเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ด้วยครับ
แอปพลิเคชัน WeGrow ของเราเนี่ยก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่เครือเจริญโภคภัณฑ์แล้วก็ True Corporation ได้ทำแอปนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแอปพลิเคชันที่เวลาใครจะปลูกต้นไม้ก็สามารถที่จะ Mark Location แล้วก็ใส่ลงไปใน map ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาอัปเดตสถานะของต้นไม้ได้ และที่สำคัญเนี่ยมีฟังก์ชันการแชร์ต้นไม้ แล้วก็คำนวณปริมาณคาร์บอน absorption ที่เราจะรู้ได้ว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันสามารถดูดซับคาร์บอนได้เท่าไหร่สำหรับแอปนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของทีมงานที่ได้ทำนะครับของเครือเจริญโภคภัณฑ์เองแล้วก็บริษัท True Corporation ด้วยที่แอปพลิเคชันนี้ได้รางวัลที่เจนีวานะครับเราไปประกวดเอ่อ International Invention นะครับเราได้รางวัลเรียกว่าเหรียญทอง Super Gold หรือว่าเหรียญทองเกียรติยศ ซึ่งก็นำความภาคภูมิใจมานอกจากนี้เราได้ สอง รางวัลพิเศษครับรางวัลจากฮ่องกงนะครับและอีกอันหนึ่งจาก ไอ เอฟ ไอ เอ ซึ่งเป็นสถาบันด้านนวัตกรรมชั้นนำของโลกด้วย เท่ากับมาช่วยทำให้เรามีกำลังใจว่าเรามาถูกทางแล้วเราก็ยังพัฒนาต่อไปอีกครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปมาก็จะมีเป็นแผนที่อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีบอกจำนวนต้นไม้ที่เราปลูกทั้งหมดในประเทศแล้วก็ในต่างประเทศก็ได้ เพราะจริงๆ ตอนนี้มี สี่ ภาษา มีไทย อังกฤษ จีน แล้วก็เยอรมัน เราจะต่อยอดไปในประเทศอื่นๆด้วยนะครับ ลองนึกภาพว่ารุ่นลูกรุ่นหลานของเราเนี่ยเห็นต้นไม้ในประเทศต่างๆ แล้วก็มาแชร์กันก็เป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ แล้วก็ทำให้โลกนี้เราแชร์สภาพแวดล้อมร่วมกันทั้งโลกนะครับ ก็หวังว่าแอปนี้จะเป็นแอปคนไทยที่ทำไว้เพื่อคนทั้งโลกครับ
เรากำลังรณรงค์ให้ทุกคนมาปลูกต้นไม้กับพวกเรานะคะ
ใช
แล้วก็ในแอปพลิเคชันนี้ก็จะมีคนอัปโหลดรูป
่
มันจะมีการกดไลค์คอมเมนต์กันได้ด้วย แล้วก็จะมาแชร์กันว่าใครปลูกต้นไม้ไปถึงไหนแล้ว
ใช่
มันก็เหมือนการอัปเดต แล้วก็เหมือนเราก็จะเห็นว่าทุกคนกำลังช่วยกันอยู่ค่ะ
ก็สามารถช่วยแบบว่าสร้างสังคมใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้อย่างแบบคุณย่าผมเนี่ยครับก็ชอบปลูกต้นไม้ที่บ้านใช่ไหมแล้วก็อาจจะแบบว่าให้เขาเล่นโทรศัพท์แล้วก็แบบแชร์กันไปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีสังคมของเขาที่แบบเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ด้วย
และการโหลดแอปพลิเคชันนะครับก็ง่ายดายมาก ๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าคุณจะใช้ iOS หรือว่า Android นะครับ เข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะครับ แล้วก็ search คำว่า WeGrow หาแอปพลิเคชันนี้แล้วก็โหลดมาใช้กันได้เลยครับผม
โอ้ทุกวันนี้เราอยู่ที่กรุงเทพเนาะก็มลพิษเขาเรียกว่าอะไรอะมันแบบเยอะมากๆ
ครับ
ต้นไม้ก็จะช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปด้วยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือลดภาวะโลกร้อน เพราะตอนนี้อากาศร้อนมาก
ค่ะ
ๆ นะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้โลกของเราเย็นขึ้นนะครับ ง่าย ๆ เพียงแค่คุณปลูกครับ
อยากจะให้ปลูกคนละต้นสองต้นมันก็ได้หลายสิบล้านต้นแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็จะประเทศไทยก็เราก็จะเป็นเป็นประเทศที่มีต้นไม้แล้วก็ร่มรื่นค่ะ
ก็เป็นโครงการดีๆนะครับ
ครับ
ใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาร่วมโครงการดีๆนี้ได้ครับ
ถูกต้องแล้วนะ